มันอาจจะยังไม่ smooth ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คือช่อง service มันเหรอแม่
ใช่ครับ อันนี้เป็นเขาเรียก manhole ในภาษาลิฟต์
มันก็เปิดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วยเหลือต้องภายนอกช่วยเหลือเท่านั้น เพราะว่าข้างบนมันจะมีตัวเกลียวล็อกอยู่
อืมก็คือต้องเข้าจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ใช่เปิดเปิดประตูหน้าชั้นเข้าหลังคา แล้วก็ช่วยจากข้างบน
อืมเป็นรอยเหรอ
อันนี้ยังปากกา น่าจะล้างออกอยู่ที่
มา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 
เนี่ยเบื้องต้นเดี๋ยวเผื่อแกเข้ามาแล้วแกอยากขึ้นลิฟต์อะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งกุญแจไว้ให้พี่ชุดหนึ่งแค่เปิดแผง สมมุติ ตอนนี้ผมปล่อย normal ทุกอย่าง พี่ใช้ลิฟต์กดได้ปกติเลย สมมุติต้องการจะเก็บลิฟต์ พี่ก็ขับไปจอดไว้ชั้นหนึ่งก็ได้ครับ หรือชั้นหกหรือชั้นไหนก็ได้ที่เราต้องการจอดอ่ะสมมุติผมต้องการจอดชั้นสี่ พอเราไปถึงชั้นสี่เนี่ยเราก็แค่ กดปุ่มนี้ maintenance ครับ ให้ประตูเปิดสุดก่อนนะ แล้วก็กด maintenance ไว้
ก็คือนี้ค้างไว้แม่
แล้วก็ปิดไฟ ปิดพัดลม แค่นี้พอพี่ คนที่เข้ามาในลิฟต์ก็ถ้าเขาไม่ได้รู้ว่าการทำงานมันยังไง คือใช้ไม่เป็นแน่นอน แล้วก็ปิดแผงควบคุมอันนี้ไว้ กุญแจดอกนี้ อันนี้กรณีที่เราต้องการจอดชั้นอื่นนะ
คือก็คือต้องการล็อกค้างไว้ถูกไหมแม่
ใช่ครับ ล็อกค้างไม่ให้ใครใช้ แล้วก็เวลาเรา เรามาใช้งานเราก็แค่กดฟังก์ชันเดิมอะครับ เปิดไฟ เปิดพัดลม แล้วก็กดจากไอ้ maintenance ตรงเนี้ยครับ ให้มันขึ้น แค่นี้เลย แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้จะเป็นปุ่มโฮ กดครั้งหนึ่งมันจะโฮประมาณสามนาที การที่จะยกเลิกคำสั่งปุ่มนี้คือต้องกดปุ่มปิดเท่านั้น
ก็คือโฮนี่ก็คือเปิดค้างประตูค้างไว้
ประตูโดยปกติเนี่ย มันจะทำงานก็ ถ้าเรากดฝั่งนี้นะครับ ประตูเปิดสุดปุ๊บ มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าวิ แล้วมันก็จะปิด นะ ไม่นาน แต่ถ้าเรากดฝั่งคนพิการฝั่งนี้ เมื่อกี้ไปชั้นสองแต่ผมลองชั้นสาม อ้าวยังไม่ได้เชื่อม ไม่เป็นไร แต่แค่ใช้ดอโฮก็ได้ สมมติถ้ามีกรณีขนของ แค่นี้เองพี่ลิฟต์
ก็คือโฮนี่คือถ้าเรากดค้างไว้การใช้งานคือค้างไว้สามวิใช่ไหมแม่
เอ่อกดครั้งเดียว
ครั้งเดียวแล้วมันค้างไว้สามวิ
สามนาที
อ่าสามนาทีโอเค
ครับสามนาที กรณีที่มีขนของครับ
อืม
ถ้ามันครบกำหนดเวลามันจะมีเสียงเตือน แต่ถ้าเรายังไม่เสร็จเราก็กดย้ำไปอีกที ไม่ควรที่จะเอามือไปยืนขวางประตูขวางเซ็นเซอร์มันอย่างนี้นะ
อืมที่ว่ายืนขวางกันนี่คือใช้งานผิดประเภทตลอดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่ขวางอย่างนี้คือใช้งานผิดประเภท
มันมันจะมีปุ่มมันฉะนั้นที่กดค้างได้ไหม
อืม มีครับนั้นนั้นอันเนี้ยกรณีที่พี่ต้องการเอาลิฟต์ไปจอด
นาน
นานๆ
นั่น
หรือว่าไปจอดชั้นอื่นเพื่อป้องกันอย่างเคสน้ำรั่วน้ำอะไรอย่างเนี้ย ควรจะเอาลิฟต์หนีน้ำขึ้นไปก่อน
ขึ้นข้างบน
ไปชั้นหก
ครับ
แล้วก็ไปทำตามวิธีที่ผมบอก แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยลิฟต์รุ่นนี้มันใหม่หมดแล้ววิธีการปิดลิฟต์เนี่ยเราใช้แค่กุญแจดอกเดียว บิด key switch หน้าชั้นได้เลย มันจะมีอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมปล่อย auto ทั้งหมดก่อนนะครับ auto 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 โอเค ถ้าเราต้องการปิดลิฟต์คือมาบิดกุญแจตรงนี้ ปกติเนี่ยถ้าเราใช้ลิฟต์มันจะอยู่ที่คำว่า run run คือปล่อยวิ่ง บิดไปทางซ้ายแค่นี้เอง
จบทุกอย่าง
ใช่ครับลิฟต์ไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่เขาจะวิ่งลงมาจอดที่ชั้นหนึ่ง
อืม
ตัดระบบไฟตัดพัดลมออกทุกอย่าง
อ๋อคือแบบถ้าอยู่ชั้นหกชั้นในถ้าถ้าเรามาปิดด้านหน้านี่คือเขาจะ ลงมาเซตที่ชั้นหนึ่งทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วปิดระบบทั้งหมด
ใช่ แต่ที่ผมสอนพี่เคสเมื่อกี้คือกรณีถ้าเกิดเหตุแบบ น้ำรั่วลงชั้นสามแต่ถ้าพี่มาปิดไว้ชั้นหนึ่งเนี่ยแนวโน้มมันไหลเข้าลิฟต์
น้ำรั่ว ครับ
ความเสียหายจะเยอะมากถ้าลงตัวตัวตัวตู้ลิฟต์นะ เป็นการ save คือเราวิ่งไปชั้นหกก่อนแล้วก็ไปปิดตามที่ผมบอกแล้วก็ off main ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวผมพาไปดู main ลิฟต์ก่อน
ออฟเมนโดยไม่ต่อ โอเคครับ
ลืมให้ดู